ให้แนะนำตัวแนะนำอาชีพสักนิดนึงอะค่ะว่าเราทำอาชีพอะไร
อาชีพรับจ้างค่ะ
ได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่อะคะ
ก็วันละ300
วันละ300
ค่ะ
แล้วค่าแรงที่ได้มาค่ะมันพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราไหมคะ
มันก็ไม่พอค่ะ ค่ารายจ่ายเยอะ
อืม อย่างทุกวันเนี้ยข้าวของราคาแพงแต่ว่าค่าแรงเราก็เท่าเดิมอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่แค่ น้ำมันก็65 บาทแล้ว
คิดว่าแบบยังไงบ้างมันควรถึงเวลาที่จะขึ้นค่าแรงให้เราหรือยัง
ควรแล้ว <laughs>
รัฐบาลก็แบบ สัญญาไว้ว่าแบบค่าแรงขั้นต่ำ400อย่างเงี้ยจะให้ที่400แต่ว่า8ปีที่ผ่านมาน่ะยังไม่มีการขึ้นค่าแรงเลยอะค่ะรู้สึกยังไงกับคำสัญญาของรัฐบาลบ้าง
ค่ะ ใช่ มันก็ อืม ไม่ให้ความช่วยเหลือแบบคนจนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
บัตรคนจนก็ไม่มี
อืม
พอจะไปทำเขาก็บอกว่าคนกู้ธกสทำไม่ได้ แต่ทำไมคนรวยเขาทำได้ หนูก็งงข้อเนี้ย
อืม อืม
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรสักอย่าง
อืม
คือเรายังคงเชื่อใจ
ใช่
ของรัฐบาลอีกไหมครับ
ไม่ <laughs> ไม่แล้วตอนเนี้ย
ไม่เชื่อแล้ว
ก็คือมันไม่เชื่อตั้งแต่เราจะไปทำบัตรคนจน แต่ทำไม คนรวยทำได้ แต่คนจนจริงๆอ่ะ ไม่มีอะไรเลย เนี่ยหนู
อย่างเราคือไม่สามารถทำได้แต่คนอื่นนี่
ใช่ ณทุกวันนี้ยังทำไม่ได้เลย
อืม
เขาบอกจะเปิด ทำบัตรคนจนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เปิด
ค่ะ สิทธิสวัสดิการอย่างอื่นล่ะคะของรัฐบาลคนละครึ่งเรา
คนละครึ่งก็ตอนแรกก็เข้าอยู่ แต่ตอนเนี้ยเขาก็ให้เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังค์ตอนแรกไม่เติมก็ไปกดของได้
ค่ะ อา
แต่ตอนนี้ไม่มีเงินในแอปก็คือกดไม่ได้
อ๋อ
เราก็ต้องเอาเงินเข้า
แล้วยังไงอีกเรื่องของคนละครึ่งเนี่ยก็คือไม่ได้มีเงินอีกครึ่งหนึ่งไปเติมว่าอย่างงั้น
ใช่ ก็เราทำรายวันแค่นี้แล้วเราจะเอาตรงไหนไปเติม เราก็ต้องเติม1,200ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้
วันละ 150อย่างเงี้ยมีไหม
ใช่เดี๋ยวนี้เขาให้แค่1,200 แต่เราใช้ได้วันละ150
ก็คือ แต่เราต้องเติมอีกครึ่งหนึ่งอีก 150เข้าไปอันนี้คือไม่มีตังค์เติม 150เข้าไปแล้ว
อืม ใช่ ใช่ อืม
เพราะมันก็ครึ่งหนึ่งของเงินค่าแรงเราแล้วแบบนี้
ใช่ ใช่ แล้วยังจะซื้อกินเข้าไปอีกแต่ละวัน เราจะเอาตรงไหนไปซื้อล่ะ ไปเติมล่ะคะ
มีหลายคนเขาบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำควรจะแบบสัก500แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรามองว่ายังไงบ้าง
ก็น่าจะสมควรแล้วล่ะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้
ทำไมถึงมองว่าเป็นไปไม่ได้คะ
ก็เขาไม่ให้อ่ะ ไม่ว่าไปทำงานที่ไหนทำบ้านนอกก็300กรุงเทพเข้าเนี่ยมากจริงก็350แต่ก็เป็นบางเจ้า
แล้วเท่าได้วันละ500เนี่ยคิดว่าเพียงพอกับการใช้จ่ายไหม
ก็ดีมาก ก็พอ
หรือว่ามีธงในใจว่าแบบขั้นต่ำอยากได้สักเท่าไหร่ในความคิดของเรา
ก็อย่างน้อยมันก็ต้อง400ขึ้นอ่ะ400ขึ้นเราก็ยังโอเคยังพอเลี้ยงชีพได้ไป ในแต่ละวันแต่ละเดือน ถึงบัตรคนจนไม่มีเราก็ยังพอคนละครึ่งไม่ได้เราก็ยังพอเลี้ยงชีพได้
อย่างน้อยๆสวัสดิการของรัฐที่เราเข้าไม่ถึงแต่เรามีค่าแรงที่เยอะขึ้นมาอย่างนี้เราก็สามารถอยู่ได้
ใช่ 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 คนละครึ่งตอนแรกก็ใช้ได้แต่เอาไปเอามาเขาให้เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังค์แล้วเราจะเอาตรงไหนไปเติมถามหน่อยเราค่าแรงแค่เนี้ย บางวันก็ได้ทำงานบางวันก็ไม่ได้ทำงาน
ก็คือรับเป็นวันแบบนี้ใช่ไหมคะวันไหนทำงานก็คือได้300 วันไหนไม่ได้ทำงานก็คือไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วอย่างนี้ ก็คือเราก็ต้องแบบขยันทำงานทุกวันไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่า
ก็ต้องทำทุกวันน่ะแย่แย่ขนาดไข้เป็นไข้ลุกไม่ไหวก็ต้องไป
มีแบบวันหยุด
เพราะว่าครอบครัวเรา
ก่อน
ต้องเป็นหลัก
ต้องไปเสาหลักของครอบครัวด้วย
ใช่
อย่างนี้ก่อนหน้านี้ค่ะนายกก็บอกว่าค่าแรงของคนไทยเนี่ยสูงกว่าในหลายประเทศแล้วก็ถ้าขึ้นค่าแรงเนี่ยกลัวผู้ประกอบการจะย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศที่เขาค่าแรงถูกกว่า
อืม
จึงยังไม่มีการพิจารณาในเรื่องของการขึ้นค่าแรงเรามีอะไรอยากจะบอกนายกไหมคะ
ก็อยากจะบอกให้แบบเห็นคนจน มองคนจนบ้างอะไรแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่าจะเอาแต่คนรวย คนรวยได้ทุกอย่างแต่คนจนนี่บางคนแทบจะไม่ได้อะไรเลย มัน ทำอะไรก็แล้วแต่คนรวยได้หมดอ่ะ คนละครึ่งก็ได้ เราชนะก็ได้สวัสดิการก็ได้
สิทธิสวัสดิการ สิทธิสวัสดิการต่างๆก็คือเข้าถึงหมด
ใช่เข้าได้หมดแต่คนจนเนี่ยไม่ได้อะไรเลย นี่แหละอยากจะขอตรงนี้แหละค่ะ
อย่างที่เคยได้มาอย่างเงี้ยค่ะสวัสดิการของรัฐบาลที่เขาเคยได้อย่างเงี้ยอันนี้คือลงทะเบียนเองไหมคะหรือว่าต้องไปจ้างเขาลงอีกเหมือนคนอื่นๆลงเอง
ใช่ ก็ต้องลงเองแต่สอบแล้วเรากู้ธกส.อยู่เขาบอกตอนนั้นเกินแสนก็ไม่ได้แต่ทำไมเขา คนรวยเขาได้ ก็ไม่เข้าใจข้อเนี้ย
โอเค
ค่ะ
อยากให้แนะนำตัวสักนิดนึงอะค่ะว่าเป็นใครทำอาชีพอะไรอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อลุงรัตน์บรรทมนะคะเป็นผู้รับเหมา ก็คือรับเหมาเกี่ยวกับสร้างบ้านตั้งแต่รากฐานนะคะ ตั้งแต่โครงสร้างก่อฉาบก็คือจบงานเข้าอยู่ได้ค่ะ
ค่าแรงที่ได้อยู่ประมาณวันละเท่าไหร่อะคะ
ค่าแรง ประมาณ ขั้นต่ำนะคะประมาณ350ขึ้นไปอะค่ะ
อันนี้หมายถึงที่เราให้กับลูกน้อง
ใช่ค่ะ
แล้ว คิดว่าแบบ ยังไงบ้างพอเพียงไหม
ก็
ค่าแรงที่ได้
ถ้าถามว่าพอเพียงไหมพี่ว่า สำหรับลูกน้องอ่ะคงไม่พอหรอก
อืม แล้วเราได้มีการแบบ
แต่
support เขายังไงบ้างในส่วน
ก็มีเวลาที่จะดูว่าคนขยัน คนไหนขยันงานแล้วเราก็จะให้พิเศษ ค่ะ
อืม อย่างทุกวันเนี้ยค่ะค่าแรงก็ยังคงเท่าเดิมแต่ว่าสินค้าเนี่ยมันแพงขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้แพงมาก
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือว่ามันไม่สมดุลกันนะคะสำหรับค่าแรงกับค่าของมันไม่สมดุลกันเลยใช่ใช่
ค่าครองชีพ คิดว่ามันถึงเวลาไหมที่แบบควรจะต้องปรับแล้ว
น่าจะควรต้องปรับแล้วอะค่ะ ให้มันสมดุลกันหน่อย ค่ะก็คือว่าถ้าเกิดของลดลงมาสักหน่อยค่าแรงประมาณนี้มันก็อยู่ได้
ถ้าค่าครองชีพมันถูกลง
ใช่
ค่าแรงเท่านี้สามารถอยู่ได้
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยก็คือว่าค่าครองชีพมันไม่ได้ขึ้น ขนาดนี้ไง มันลูกน้องก็ยังมีเงินเก็บกันแต่มาระยะเวลาเนี้ยเงินเก็บแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ
บางเดือนบางงวดยังไม่พอใช้เลย
มีบางคนที่แบบว่าเบิกก่อนถึงรอบเงินออก
ใช่ มีเบิกล่วงหน้าทุกวิก
ทุกวีค
ใช่
เยอะไหมคะ
ก็วิกหนึ่งก็เยอะอยู่นะ ครัวหนึ่งก็ประมาณ 4-5 พัน ค่ะ
เขาถึงบอกว่าสั่งขึ้นค่าแรงควรที่จะขึ้นค่าแรงอย่างเงี้ยในฐานะที่เราแบบรับเหมาอ่ะเราจะให้ค่าแรงเขาขึ้นได้ยังไงอะคะในมุมนี้ในมุมของผู้รับเหมาเอง
ใช่ จ้ะ ก็ ของพี่ดูในเกณฑ์ที่ว่าขยัน คนไหนขยันก็คือค่าแรงปรับขึ้น
อืม
ถ้าคนไหนแบบไม่สู้งานไม่ แบบ ไม่สู้งานเลยอ่ะ
แต่พอทำงานได้ก็คือขั้นต่ำไป
เราใช่แต่เราก็ขึ้นไม่ได้ใช่ก็เอาขั้นต่ำไปประมาณนี้จ้ะ
แต่ว่ามองว่าถ้าเกิดว่าราคาสินค้ามันถูกลงเราสามารถขึ้นค่าแรงให้พวกเขาได้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าพี่มาปรับขึ้นให้ลูกน้องแล้วค่าของก็ยังแพงอยู่เงี้ยก็คือ
เราก็ไม่ไหว
ผู้รับเหมาก็ไปไม่รอดใช่
อย่างรัฐบาลเขาสัญญาว่าจะขึ้นค่าแรงให้400 บาทที่ผ่านมาอย่างเงี้ยจะ8 ปีแล้ว8 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่าแรงเท่าเดิมคิดยังไงกับคำสัญญาของรัฐบาลบ้าง
โอ้โห ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายเลยก็คือเหมือนเขาพูดไม่เหมือนแบบทำไม่ได้อย่างที่เขาพูดไง ถ้าเขาทำได้ก็สักหน่อยนึงประชาชนก็ยังมีเงินมีอะไรแบบมาหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยได้ไงแล้วก็ไม่ต้องมี หนี้เยอะ พอมาช่วงนี้แบบ เห็นลูกน้องแล้วนะมีเมื่อก่อนไม่เคยมีหนี้แต่กลับมาดูช่วงนี้เขาจะมีหนี้เราก็ต้องมาดูว่าเขามีปัญหาอะไรตรงไหนเราช่วยได้เราก็ช่วย
อืม
แต่ถ้าว่าไปแบบ คนอื่นอะที่เราไม่รู้ที่ไม่ใช่ทีมงานเรานะ บางคนอะ โดนหัวหน้าโกงมั่งค่าแรงก็น้อยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าสงสารอยู่ตรงนั้นนะ นั่นแหละแต่ที่เนี้ยของพี่ที่ช่วยได้ก็ช่วย ก็คือช่วยกันไปอะช่วยให้อยู่รอดช่วงนี้นะ
แล้วมีคนพูดถึงว่าแบบค่าแรงขั้นต่ำสถานการณ์แบบเนี้ยควรจะ500แล้วขึ้นได้ถึง500ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามองอย่างนั้นไหมเราหรือว่ายังไง
ไม่ถ้าสมมุติว่าพี่อ่ะอย่างค่าแรงกรรมกรอ่ะของพี่อ่ะมัน350ที่อื่นอ่ะเขาจ้างไม่ถึงนะ
อืม
แต่ของพี่อ่ะพี่ให้350ก็คือไอ้นี้ค่าแรงขั้นต้นเลยใช่
ตามค่าแรงขั้นต่ำเลย
ใช่แล้วช่างของพี่อ่ะ500ขึ้นทุกคน
แต่ช่างคือเพราะก็คือด้วยฝีมือของเขา
ใช่ก็คือเรามองด้วยเขาเป็นงานอะไรเงี้ยเราก็ปรับให้ขึ้นตามเนื้องานเขาอะ แต่ของจ้างแพงอยู่นะ
ด้วยส่วน
แพงอยู่
แล้วโดยส่วนตัวค่ะคิดว่าแบบ ควรที่จะเป็นค่าแรงสักเท่าไหร่ถึงจะเขาถึงจะอยู่กันได้
ก็ ถ้า ค่าแรงสักเท่าไหร่แล้วพี่คิดว่าบางคนอ่ะ400มันก็ พี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
อืม
400ก็ถือว่าเยอะอยู่น่าจะอยู่ได้แล้วถ้า 400นะ
ต้อง ก็ต้องมองในมุมของผู้รับเหมาด้วยว่าค่าสินค้าด้วยค่าประกันความเสี่ยงต่าง
ใช่ ถ้าสินค้าแพง ถ้าสินค้าแพงแล้วพี่ไปขึ้นให้400พี่ก็ไม่ไหว
ๆค่ะ
<laughs> นั่นแหละ
ก่อนหน้านี้ค่ะนายกบอกว่าค่าแรงของคนไทยเนี่ย สูงกว่าหลายๆประเทศแล้วก็ถ้าขึ้นค่าแรงกลัวว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะย้ายฐานผลิตไปที่
อืม
ประเทศที่ค่าแรงถูกกว่าจึงยังมีการพิจารณายังไม่มีการพิจารณาเรื่องค่าแรงเรามีอะไรอยากจะบอกนายกไหมคะ
อืม อืม ก็อยากจะให้ลองมาดูจุดนี้สักหน่อยนึงคนที่ว่าบางทีคนจนๆเขาก็แบบไม่มีปากไม่มีเสียงนะเขาก็เรียกร้องไม่ได้ไง ถ้ามามองคนชั้นอีชั้นที่ว่าด้อยกว่า ช่วยทางนี้หน่อยนึง จ้ะมันจะได้
ในมุม
แบบอยู่รอดกันไปได้ไง ถ้า อย่างคนเขามีเงินเขาก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนใช่ แต่พอคนที่ว่าไม่มีเงินอย่างเงี้ย มันก็ลำบาก มากเลยแหละ
ในมุมของผู้รับเหมาเองอะค่ะอยากจะบอกอะไรไปถึงนายกบ้างไหม
<laughs> ก็อยากให้ปรับเรื่องค่าของ ให้ลดลงนะ โอ้โหตอนนี้น้ำมันแพงมากเพราะว่าพี่ก็ต้องมีค่าขนส่ง
อา ค่ะ
ใช่ค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าพี่ต้องจ่ายให้ลูกน้องหมดเลยไงตอนเนี้ย ผลกระทบอ่ะคือตกกับพี่หมดเลย
ค่ะ
ทั้งค่าน้ำมันพี่ก็ต้องมีค่าขนส่งพาลูกน้องไปทำงานแล้วก็ค่าของอิฐหินปูนทรายก็คือขึ้นหมด แต่ค่าแรงก็คงเดิม
เราจะขึ้นค่าแรงให้ก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็มีต้นทุนที่ต้องแบก
ใช่ ใช่เราก็รับมาเรารับมาในราคาที่ถูกถ้าเราไปขึ้นเราก็ไม่ไหว นี่แหละก็ต้องแบบก็ต้องคุยกับลูกน้องอ่ะก็คืออันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ขอให้บอกแค่นั้นแหละ
ปกตินี่คือที่อื่นๆเนี่ยค่าแรงไม่ถึง300เลยหรือว่าแค่300เท่านั้น
ก็บางที่ก็300 320ที่พี่ดูมานะ
ค่ะ
ที่ว่าลูกน้องที่ว่ามาจากอื่นจากที่อื่นอ่ะมาบอกพี่ก็เขาได้ค่าแรงประมาณ320
ค่ะ
300บางคนก็ไม่ถึง